กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการจับตาคนดัง 0.10 มึงจะอัปเดตเฮียอะไรที่ 3 คลิป โอเค เพื่อนๆเรียกร้องมาก็อยากจะจัดให้ วันนี้เราไปดูคุณ มุเง ประทะกับ โรดเด็ก จะเป็นเช่นไร เราได้ถ่ายติดไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่รับชมรายการ DirenmaTV จะเอาอบไปจะปุยตะปุ๋ยตุ๋ยอะมูแง่ดำบื้อนี่มูแง่ตายไปแล้ว มูแง่ไม่สามารถขึ้นไปได้อุ้ยเฮียภาษาอะไรวะเนี่ย มูแง่ไม่สามารถชนะได้ครับผมเมื่อเจอเกิด โหลดเด็กเรียบร้อย ในคู่ที่2เดี๋ยวรับชมกันครับผม คู่นี้เป็นคู่ที่ ผมการันตีได้เลยว่าไบวอลโหดจริงๆครับผม แต่ขอโทษทีนะครับ อันนี้ใครเนี่ย มารโรคหา จาก วารูดู ริงไฟมีกำแพงดินซะด้วย แต่จะเจอกับอุบัติจะเฮีย อุบัติจะเฮีย มาจากกิวรัสเวกัส มาไกลถึงเมืองนอก แต่โดนล็อกไปแล้วครับผม ช่วงนี้ริงไฟกระแสริงไฟถือว่าแรงมากๆครับพี่น้อง แต่เขามีโร่วนน่ะ ลิงไฟจะทำอะไรได้วะ เอ้ยกำแพงแตกแล้วไอ้เฮีย ยังไม่ทำเฮียเลยเอาแล้วไงต่อไอ้สัตว์โดน damage ไฟกูหน่อยตูม800 โอ้ my god มันโรคหานี่มันเก่งจริงๆเลยอะ เอ้าจอห์นนี่วอลเกอร์ก็มาเหรอครับเนี่ย อย่าบอกนะว่า เขาจะต้องเจอกันระดับ all star อย่างกิ้งก่าอย่างคุณอะไรอ่ะ เอาเฮียโดนไปแล้ว หัวร้อนเลยครับ กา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 แม่เจ้า เขาก็มาด้วยนะเนี่ย กิ้งก่าอะไรเนี่ย กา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 จะตบจอห์นนี่วอลเกอร์แบบง่ายดายเคารพให้ด้วยครับผมเคารพด้วยความแบบ ผมให้เกียรติคุณแล้วนะ คุณ จอห์นนี่วอลเกอร์ ต้องบอกเรียบร้อยครับผม ในคู่ต่อไปนะครับผมฮะ เฮ้ยมาเหรอวะ ลูฟิเซอร์เว้ย จากวารูดู คนนี้ก็เป็นหมาที่น่าจับตามองของรายการจับตาคนดังมากๆเลยนะครับผม ว่าเขามีฝีมือในการ PVP ที่โหดเหมือนกัน แต่เขาก็จะจบลงที่ตรงนี้ครับผม อาจจะตกรอบได้ถ้าคุณเจอกับ คุณโหลดเด็กนะ แห่งกิว สอ บอ รูตรูดเอาไม่ใช่สับปะรดตูด กิวอะไรนี่ ขอโทษด้วยนะฮะที่อ่านชื่อกิวผิด อาจจะเอา ฮะตายแล้วเหรอ ผมเชียร์คุณอยู่เนาะคุณจะตายได้ไง คุณนี่เป็นดาวเด่นของจับตาคนดังคลิปนี้เลยนะคุณจะมาตายได้ไงเอ้าเฮียเจาะตายไปแล้วครับผม ใบวอตกรอบไปอย่างง่ายดายนะครับผมในคู่ต่อไปก็เป็นแมตช์ที่บอกว่าระดับ all star เหมือนกันระหว่างคุณกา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 นี่มึงสอนกูอ่านภาษาไทยอยู่หรือเปล่าเนี่ย เจอกับมารโรคหาโอ้โห ริงดินระดับหัวกิว เสร็จเท่าแล้วล่ะครับคุณกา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  คุณเจอกับมารโลกหาระดับหัวกิวเป็นระดับ all star มีชุดดอดอ48ด้วยใส่ลิงเอ้าคุณลิงดำบื้อนี่ ตายอีกแล้วโอ้แม่เจ้า นี่กิ้งก่ามึงเป็นระดับ all star ปะเนี่ยกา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 ขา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  แม่เจ้าคุณทำให้ผมได้เรียนภาษาไทยมากขึ้นนะครับผมขอบคุณคุณมากแต่คุณจะต้องจบชีวิตกับคุณ รูฟิเซอร์เนี่ยแหละครับจากวาราดู เขาเป็นระดับรองกิวแน่นอนว่าชุดเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน มีสิงโตด้วยแน่นอนเขาต้องเป็นคนรวยเหมือนกันนะเนี่ย จะเป็นเช่นไรโอ้โหเจาะ200เจาะ100โอ้โห มึงยิงแสกกลางเลยเหรอวะ เรียบร้อย โอ้โหเก็บเกลี้ยงเลยเว้ยกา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 